เนี่ยอันนี้ก็จะใส่น้ำมันเอาไว้หล่อลื่นเอาไว้อันนี้เป็นกระโหลกของจากอุตสาหกรรมน่าจะอันนี้เป็นอย่างดีอุ้ยลูกแม่หล่น เนี่ย อันนี้ของเดิมที่เขาติดมากระจักจากรุ่นสองสองเจ็ด ติดมากระจักยังไงก็ยังอยู่ยังใช้ได้เท่าทุกวันนี้นะแต่ว่าแต่ว่าก้อยซื้อสำรองเอาไว้นะคะใช้คนเดียวก็เลยทนนิดนึงนะอ่ะมาลองเปลี่ยนดูว่าจะเปลี่ยนได้ไหม ที่เกี่ยวได้นะคะ ดูสิจะเป็นยังไงตรงนี้ เนี่ย เวลาเราร้อยได้เราก็จะร้อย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 มาตรงนี้เกี่ยวเกี่ยวมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะต้องอยู่ตรงนี้ ต้องตามช่างไหมเนาะ ต้องยึดใส่ตรงนี้ คิดว่านะ โอ้ย